รีวิว iPad Air รุ่นใหม่จอ 13 นิ้ว
และ iPad Pro รุ่นใหม่ชิป M4
เย้ เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแปลกนิดนึงนะคะ มีการแบบ double double trouble
Double Trouble ใช่
ไม่ใช่ น้องฟรังนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว Lda Review นี
ชาว Lda Review นะคะ
่
น้องฟรัง laohaifrung ฟรังนรีกุล
ใช่ วันนี้เป็นสาวลดาคนใหม่
ว้ายขอบคุณค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าอยากชวนน้องฟรังมาทำคลิปอะไรสักอย่างด้วยกันมานานมากแล้วนะคะ ซึ่ง
อืม
ก็ได้โอกาสพอเหมาะพอเจาะว่าเฮ้ยน้องฟรังเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทย ส่งตรงไปยังลอนดอนในการเปิดตัว
อื ม อ่า
iPad ใหม่ ก็เลยจะชวนน้องฟรังแบบหาเรื่อง <laughs> ให้เราแบบว่ามา laohaifrung หน่อยมาเล่าให้พี่ฟรัง แล้วก็เล่าทุกๆอย่างให้ฟังหน่อยว่าเออมันเป็นยังไงบ้างสำหรับ iPad รุ่นใหม่ทั้งสองอันนี้
อ่า ได้เลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือขอโปรโมทก่อนนะคะ ถ้าคนเห็นคลิปคู่กันไปแล้วเนี่ยก็จะมีคลิปที่เป็นน้องฟรังตัดสูท
อ๋อ
ให้เรา <laughs> หลายคนก็ทักว่าเราหน้าเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่
ทักมาค่ะ
ใช่
ใคร B1 B2 อะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ ซึ่งนี่ก็ใส่สูทของน้องฟรังด้วยนะคะ
<laughs> Tie-in อย่างเงี้ยเหรอ
tie-in ขึ้นมาปิ้งรีวิว
Tie-in จบแล้วค่ะวันนี้รีวิววันนี้
เธอเอาง่ายเหมือนกันนะ พี่ก็ดูงานเปิดตัวอยู่ที่ประเทศไทย ก็ฟังฟังฟังตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าเปิดตัวแค่
ค่ะ
iPad เองเหรอเอาแค่บางลงอ่ะโอเคชิปใหม่ก็โอเคแหละอะไรเงี้ย แต่ว่าที่พี่รู้สึกว่ามันว้าวมาก มันคือการที่เขามี iPadOS อันใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปในแบบพร้อมกับ
อืม
Apple Intelligence อะมันว้าวมากๆ
อ่า
แล้วพี่รู้สึกว่าโอ้โห พอเป็น iPadOS ใหม่ พอมันอยู่ใน iPad รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นการแบบเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนทำอะไรได้เพิ่มขึ้นหลายอย่างมากๆนะคะ ซึ่งก็เลยต้องมารีวิวให้ดูกันก่อนที่จะแบบเอา iPadOS ใหม่มาลอง ซึ่งถ้า feedback ในคลิปนี้ดีนะคะ อาจจะขอกราบเรียนเชิญน้องฟรังมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้ ยินดีมากเลยค่ะ
โอเค ได้เลย
คือจริงๆ โดยส่วนตัวฟังอ่ะเป็นคนใช้ iPad อยู่แล้ว
อืม
เออเป็นคนใช้ iPad ตั้งแต่แบบสมัยเรียนอะไรเงี้ยซึ่งรุ่นก่อนอ่ะ
อืม
คือฟังก็ใช้จอใหญ่ แต่แต่ก่อนมันจะเป็น
ค่ะ
12.9 นิ้ว ใช่ซึ่งฟังอ่ะน่าจะใช้เป็นรุ่นแบบ
อืม
M1 อะไรเงี้ย
อ่า
เป็นรุ่นก่อนรุ่นล่าสุดอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นโปรเหมือนกัน
เป็นโปรใช่แต่เป็นโปรเพราะว่าชอบอะไรแบบให้มันดูโปรอ่ะ
อ่า
ก็คือนอกเหนือจากแบบปัจจัยสี่บวกโทรศัพท์อ่ะก็จะเป็น iPad เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือแบบพกตลอดเวลา ซึ่งแบบพอเราใช้จอใหญ่อ่ะ คือมันหนัก
อืม
ฟังว่ามันส่งผลต่อการจดของฟังเว้ยเพราะว่าปกติแล้วอ่ะแบบพอมันหนักอะมันจะแบบบุคลิกไม่ดีเออแล้วมันเมื่อยมากๆอ่ะคือฟังจะต้องอย่างเงี้ย
อืมอืม บุคลิกภาพไม่ได้ อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือพอมันแบบมันบางลงอ่ะที่เขาบอกว่าแบบบางสุดเป็น
อ่า อืม
Apple Product ที่แบบบางที่สุดเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่าเออสะดวกมากขึ้นชอบไปพก
สะดวก อันนี้ขอแชร์ฝั่งพี่ จริงๆก็เป็น heavy user iPad มาก่อนในตั้งตอนเรียนหรือแบบตอนแบบทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 โหนานแล้วเหมือนกันเนาะ
แซวฉันก็คือนานมาแล้วนะคะ ก็คือใช้ iPad นั่นแหละมาโดยตลอด
ตอนนั้นมีแล้วใช่ไหม
เธอ
ตอนนั้นมันอาจจะเป็นรุ่นแบบบุกเบิกเลยเนาะแบบหมายถึงว่ามันจะเป็นรุ่นบุกเบิกแหละของ
นี่ไม่ธรรมดา
iPad
บุกเบิกค่ะไม่เป็นเลยค่ะ
ใช่
รุ่นแรกๆที่คีย์บอร์ดมันยังเบาๆอะไรเงี้ยก็จะพกไปแบบนั้น แต่พอมันเริ่มแบบมีคีย์บอร์ดที่มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นอะไรเงี้ยพี่ก็จะพกน้อยลงมากๆเพราะพี่เป็นคนชอบพิมพ์พอ
อื ม
iPadOS ใหม่ออกมาก็คือแบบอยากใช้
อืม
มาก
น่าใช้มากแล้วพอแบบดูที่เขาเปิดตัวแบบ Apple Intelligence อะไรเงี้ยคิดว่ามันน่าจะแบบเอามาใช้ได้ดีอ่ะเพราะว่าแบบมันเป็นชิปเอ้ย
ค่ะ เป็นทริป
มันเพราะว่ามันเป็นชิปแบบ M4 ด้วย
ใช
คิดว่าแบบน่าจะแบบรองรับอะไรใหม่ๆได้มาก
่ ใช
อื่มจริงๆที่ผ่านมางานที่ใช้อะส่วนใหญ่คิดว่าแบบ
นะคะ อืม
M1 M2 ก็ใช้ได้หมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบปกติอย่างที่ฟังใช้ก็นอกจากจดอะก็จะแบบดูซีรีส์เล่นเกมหรือว่าใช้แอปพวกแบบอย่างแบบถ้าการแพทย์มันก็จะมีแอปพวกแบบ
อืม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  ค่ะ อืม
Anatomy ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นเก่าๆก็รองรับหมดนะ
ใช
ใช่แต่ว่าคิดว่าอันเนี้ยก็น่าจะรองรับอะไรไม่ใช่สิอันนี้
่ น่าจะรองรับได้
น่าจะรองรับอะไรใหม่ๆได้มาก
โอเคเดี๋ยวเข้าเนื้อหา
ไอ้เมื่อกี้ยังไม่เข้าเหรอคะ
ขัดแป๊บนึง นี่นะคะเทียบความบางให้ดูกันก่อนในมือเฟื่องเนี่ยเป็น iPad Air ส่วนของน้องฟรังเนี่ยเป็น iPad Pro ซึ่งอันเนี้ยมาแปลกในรอบนี้เนาะเพราะว่าดูเนี่ยปกติ
iPad Pro
iPad Air มันจะแบบเป็นภาพจำว่ามันจะบางกว่าเบากว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่า iPad Pro เป็นรุ่นที่บางกว่า
ใช่ มันก็สร้างความสับสนนิดนึงเนาะตอนแรก
ซึ่งถามว่าแบบจุดเด่นของฝั่งนี้ก่อนเลยคืออะไร iPad Air รุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาและน่าสนใจก็คือไซส์นี้นะคะจอ 13 นิ้ว ปกติถ้าใครอยากจะได้ iPad ที่แบบจอใหญ่ๆเอาไว้จดเยอะๆจะต้องกระโดดไป
ๆอืม
Pro เลย
ฟังอ่ะเป็นแบบนั้นนะฟังก็เลยรุ่นก่อนหน้าฟังก็เลยต้องไป
อืม
Pro ไง12.9ใช่เพราะว่าฟังอ่ะเวลาเรียนฟังว่าน้องๆแบบบางทีอาจจะชอบแบบแบ่งจอหรือว่ามีใครชอบทำงานแบ่งจอไหมแล้วแบบพอไซส์11อ่ะมันจะเล็กเกินไปในการที่จะแบ่งจอแล้วเห็นอ่ะ13มันกำลังดีเออใช
อืม อืม เอา อืม ตอบโจทย์ว่าแบบจอให่ญ่แต่ไม่ได้ไปประมวลผลกราฟิกตัดต่ออะไรเยอะแยะไม่ต้องการประสิทธิภาพข้างในที่สูงแต่แค่จอใหญ่พอ
ฟังว่าจริงๆตัดต่อเบื้องต้นก็ยังพอทำได้ด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆอันเนี้ยก็เป็นชิป
อืม
M2
อื
ที่เป็นแบบชิปเดียวกับรุ่น
ม
iPad Pro ก่อนหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ซึ่งราคาของรุ่นนี้นะคะก็เริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาท
แล้วมันจบไหมครับ
ไม่จบครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
<laughs> เพราะว่า
สิ่งนี้ครับ
Apple Pencil Pro ครับ
ใช่ครับซึ่งเวลาเราซื้อ iPad อ่ะเราจะมาใช้เฉยๆก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบมาคู่กับ
ใช่
Apple Pencil Pro ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะประมาณแบบ 5,000
อืมใช่
นะคะก็บวกไปประมาณ 35,000ถ้าอยากได้
ก็ประมาณ 35,000
คีย์บอร์ดอีกก็บวกอีกหลายอยู่หรือว่าเป็นแค่ folio เฉยๆถ้าแบบจะมันเจ๋งๆหน่อยก็จะแบบพันอัพอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
<laughs> ก็ลองคิดคำนวณดู
ใช่ก็บวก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  <laughs>
ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไปนะคะของ iPad Air รุ่นนี้ก็คือกล้องเขาขยับมาอยู่ตรงนี้เวลาเราแบบอาจจะวิดีโอคอลประชุมออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะตั้งแบบคล้ายๆแล็ปท็อปเนาะตรงนี้ก็อาจจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ถามถึงน้องฟรังบ้างดีกว่า
ค่ะ
เออ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงหลังจากที่แบบได้สัมผัส
อ่าจริงๆอ่ะฟังอ่ะก็ชอบในเรื่องที่อย่างที่บอกไปว่าจอใหญ่
iPad Air รุ่นนี้ อืม
อย่างน้อยในที่สุดมันก็มีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่ว่าชิป
อืม
M2 มันฟังว่ามันไม่ได้แย่เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็แบบคือเราก็ไม่ได้
อืม
high performance มากอยู่แล้วแล้วเราก็
อืม
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็เท่ากับ iPad Pro รุ่นที่แล้วอ่าฮะส่วนที่ไม่ชอบเหรอก็คือเรื่อง
อืม
Apple Pencil ค่ะ
อืม
ที่ว่าเหมือนแบบเขาฉลาดหมายถึงว่าแบบพอซื้อใหม่แล้วก็ต้องซื้อใหม่หมดเลยซึ่งมันก็ต้องบวกไปอีก5,000
อืม เออ อ่า
มันก็จะรวมกันเป็นตั้งต้นก็แบบ35,000เนี่ยไม่รวมว่าถ้าสมมติเราอยากได้ storage ที่มันแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบพัน1
อืม
TB อะไรมันก็จะแบบบวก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 เข้าไปอีก
เออ บวกขึ้นไปอีกนะคะ
โอ้ประมาณนี้
ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะแต่ว่าอันนี้แบ่บ
ใช
disclaimer นิดนึงนะคะว่ามันใช้เป็นApple Pencil Pro ได้ แล้วก็ Apple Pencil ที่เป็น USB-C ได้
USB-C
แต่รุ่นที่แบบฟังมีหรืออะไรเงี้ย ก็คือใช้ไม่ได้
ใช่ฟังมี Apple Pencil 2อ่ะเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบชอบทำหายแล้วพอซื้อปุ๊บก็แบบเอ้าหาของเก่าเจออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีหลายแท่งแต่ว่าใช้ไม่ได้
อืมอืม อ่า I see พูดถึงเรื่องทำหาย Apple Pencil Pro นะคะทุกคน ข้อดีแม้เราจะต้องซื้อใหม่แต่มันสามารถมีอะไรคะ
Find My Apple Pencil Pro ได้แล้ว
อ่า มันแต่มันส่งเสียงไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็มีฟังก์ชันมีฟังก์ชันแล้วก็มีฟังก์ชัน
มีฟังก์ชันต่างๆ
แบบที่แบบบีบๆได้บีบบีบบีบ
บีบๆต่างๆนะคะ ก็มีความว้าวในตัวของมัน
แต่ฟังไปดูมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็แบบไม่ได้แบบช่วยได้หาได้ขนาดนั้นเพราะว่าอันเนี้ยมันส่งเสียงไม่ได้
อืม อ่าเออ
หมายถึงว่าแบบว่าปกติแล้วแบบคือถ้าอย่าง AirPods อะไรเงี้ยมันยังแบบส่งเสียงได้แต่ว่าอันเนี้ยคือหายแล้วก็แบบมันแค่บอกทิศนิดหน่อยอะไรเงี้ยบอกว่าแบบอยู่ใกล้หรือยังอะไร
อืมอืม อืม คิดแล้วเราก็ไปควานว่าเออ ใต้ฟูกหรือโซฟาอันไหนอะไรอย่างเงี้
ใช่ก็ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวประกอบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ
ย ประกอบไปด้วย ใช่ค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ หลังจากพูดมาเยอะก็คือ iPad Air ตัวใหม่นี้เหมาะกับใคร ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับแบบ นักเรียนนักศึกษาที่มีงบประมาณหน่อย แล้วก็อาจจะอยากได้แบบ iPad ที่ค่อนข้างเชื่อถือได้ลื่นไหลกว่ารุ่นเดิมนะคะ มีการไปจดโน้ตหรืออาจจะแบบตัดต่อคลิปง่ายๆ เดี๋ยวนี้ใครก็อยากจะเป็น content creator เนาะ
อ่าฮะถูกต้อง
สามารถทำได้อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆก็จะมี 2 รุ่นเนาะ อัน 13 นิ้วที่เราถืออยู่นี้นะคะ ก็จะ 29,900 บาทอย่างที่บอกไป แต่ว่าก็จะมีรุ่นที่เป็น 11 นิ้วนะคะ อันนั้นก็จะแบบราคาย่อมเยาลงมา 23,900 แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือต้องแบบเผื่อตังค์เก็บไว้อุปกรณ์เสริมใดๆ อาจจะเผื่อสักแบบ 18,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยที่เราจะแบบถูกใจนะคะกับสิ่งนี้ พูดถึงเรื่องความจุนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยให้ความจุเริ่มต้นมาที่ 128 กิกเลย ก็จะเพิ่มมาจากรุ่นเก่าที่แบบให้แค่ 64 เนาะซึ่งก็ถือว่าโอเคพอประมาณ แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบ heavy user ชอบโหลดเกมหนักๆ เข้ามาเล่นในนี้ด้วย หรือว่าอยากจะมีคลิป 4K อะไรอย่างเงี้ย 128 กิกก็อาจจะไม่พอนะคะก็จะต้องเตรียมเงินเพิ่ม
อือหือ
up storage ขึ้นไปด้วยค่ะ หรือว่าไม่ up storage ก็ up ไป iPad Pro เลยค่ะ ซึ่งนี่ก็คือ iPad Pro นะคะ เดี๋ยวให้น้องฟรังเป็นคนแบบว่า
อุ้ย
ไล่เรื่อง iPad Pro ให้ฟัง
บางค่ะ
<laughs> บางค่ะ
M4 ค่ะ เออใช่ก็คือจริงๆก็คือหลักๆที่เขาแบบพูดถึงกันเยอะมากๆก็คือเรื่องความบาง ไอ้เฟื่องเพราะว่ามันแบบบางสุดในแบบ
ค่ะ
Apple Product ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยบางกว่าแบบ iPod Nano ในอดีตอีกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเออซึ่งมันก็ว้าวนะเพราะว่าเขาจัดยังไงให้มันบางขนาดนี้อะไรเงี้ย้
โอ
เออใช่แต่ว่าอันนี้คือหมายถึงว่า13นิ้วแต่ว่าถ้าสมมติว่า11นิ้วก็จะหนากว่านิดนึงใช่ไหม5.3มั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ 5.1ใช่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของแบบเด็ดๆก็พวกแบบชิป
อ๋อ
M4 ใช่ซึ่งจริงๆเพราะว่ามันว้าวตรงที่แบบคือรุ่นก่อนหน้ามันเป็น M2
ใช่
แล้วอันนี้มันกระโดดมา M4 เลยอะไรเงี้ย
ตอนที่แบบดูงานเปิดตัวนะฝรั่งเขาแบบว้าวกันไหมใช่ปะ
ว้าวใช่ฝรั่งแบบว้าว
And we call it scan.
โอ้ ว้าว
อันนี้ก็นั่งว้าวอยู่บ้านบอกโอ้โอเค M3 หายไปไหนวะ
เอ อ M3 หายไปเลยแบบ even แบบ Mac อย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่แบบยังไม่ได้เอาตัวเนี้ยเข้าไปใช้เลยอะไรเงี้ยเหมือนอันนี้เป็น
อืม
Product แรกที่เขาใช้เป็นแบบ M4 เตรียมไว้สำหรับการรองรับแบบพวก AI แบบ Apple Intelligence อะไรเงี้ยในอนาคตอะไรเงี้ยคิดว่าเออน่าจะได้เห็น use case มากขึ้นว่าแบบเอามาใช้กับแอปต่างๆหรือว่าอะไรที่มันรองรับเฉพาะแบบ M4 อะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ
จริง
ใช่นอกจากจะใช้แบบจดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าส่วนตัวฟังก็จะใช้แบบดูซีรีส์
อืม
เออฟังก็จะชอบใช้แบบดูซีรีส์หรือแบบพักผ่อนอะดู YouTube หรือว่าแบบบางทีเราก็เช็คงานเนาะแบบว่าแบบเออตัดต่อเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
content creator ท่านหนึ่งก็
ค่ะ ซึ่งรุ่นเนี้ยจอก็คืออัปเกรดมาอีก
ใช่ใช่จอฟังว่าจอสวยมากคือมันเหมือนเป็น OLED ซึ่งจอที่บอกว่าเป็น OLED 2 ชั้นเนี่ยเขาก็เรียกว่า Tandem OLED แต่ว่าทาง Apple เนี่ยเขาก็จะมีชื่อว่าเป็น Ultra Retina XDR นี
คือแบบที่สุดของแบบทุกเทคโนโลยีที่จะใหม่ทั้ง
่
M4 แล้วก็แบบตัวจอพวกนี้
ถูกต้อง นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี option ที่เป็นแบบ Nano Texture Glass อะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบเนี่ย อันเนี้ยอย่างเครื่องเนี้ยคือฟังว่าถ้าเทียบกันอ่ะจะเห็นเลยว่าในห้องที่แบบมีแสงอย่างแบบมีไฟสตูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าตัว Nano Texture Glass คือไม่สะท้อนเลย
นี่ส่วนเรื่องลำโพงถ้าเทียบกันเป็นไงบ้างคะอันนี้
ค่ะ ถ้าเทียบกันระหว่าง Air กับ Pro ก็คือ iPad Pro ดีกว่า iPad Air มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เพราะมันคือ iPad Pro
ค่ะ
ใช้ก็ดีกว่าอีกค่อนข้างเยอะนะเท่าที่ฟังมา
แต่ว่าเขาก็จะมีการบอกว่าถ้าไปเทียบกับ
แต่ว่า
iPad Pro รุ่นก่อนหน้านี้อันนี้มันอาจจะแบบเสียง
รุ่นก่อนหน้า
drop ลงหน่อย เพราะว่ามันอาจจะบางอาจจะแบบไม่มีพื้นที่แบบ
ใช่
surround อะไรอย่างงี้
ใช่ ก็อาจจะเป็นข้อที่แบบอาจจะต้องแลกนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
นะคะ
แต่ฟังว่าโดยรวมก็ดีแบบดูหนังอะไรสนุก แล้วก็แบบเออเช็คคลิป
ดูหนังในนี้สนุกขึ้นเนาะ
ดูหนังสนุก ดูหนังสนุกค่ะ จอใหญ่จอสวย เสียงด
อ๋อโอเค
ี
จอใหญ่จอสวยเสียงดีนะคะ
ถูกต้อง สนุกกว่าทำงานแน่นอน
อ้าวก็แน่อ๋อไม่เราชอบทำงานค่ะ เราเป็น working woman ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะจริงๆงานเข้าได้นะคะ เฮ้ย เนี่ยถ้าสมมติว่า tie-in เข้าเดี๋ยวก็มาใหม่ไง
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาใหม่จ้างได้ค่ะลูกค้าชอบให้มาแพ็คคู่ก็ได้ค่ะ
เออ ขายของ
ไม่ติดนะคะ โอเค โดยสรุป อันนี้น้องฟรัง iPad Pro M4 ในฐานะ
ค่ะ
user ด้วย ชอบไม่ชอบอะไร recap
คือจริงๆอ่ะฟังก็ชอบแหละ เพราะว่าโดยก่อนหน้านี้ก็คือรุ่นมันไม่ใช่รุ่นนานแล้วอ่ะแบบ 3-4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอมันกระโดดมาเป็นรุ่นเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าในหลายๆเรื่องมันก็ดีขึ้นอย่างแบบ
อืม ค่ะ อืม อืม
อย่างชิป M4 หรือว่าแบบอ่ะความบางหรืออะไรต่างๆเนาะนอกจากนี้ก็คือที่ชอบอย่างหนึ่งคือสแกนเอกสารคือมันมี
อืม
AI ที่เหมือนอันเนี้ยช่วยลดเงา เวลาเราสแกนเอกสารเวลาเราถ่ายอ่ะคือเวลาถ่ายสรุปเพื่อนถ่ายอะไรอะไรเงี้ยซึ่งฟังอะใช้ฟังก์ชันนี้บ่อยมากเรื่องการสแกนเอกสารรวมๆมันก็ดีขึ้นแหละใหม่ขึ้นฟังก์ชันหลายๆอย่างก็อัปเกรดขึ้นนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ชอบ
อืม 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 อ่า โอเค
แต่ถ้าไม่ชอบก็เหมือนเดิม
อืม
Apple Pencil เก่าไปไหนดี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่นอกจากนี้ก็คือมันมี
อืม
Apple มันมีคีย์บอร์ดใหม่ด้วยนะ
เออ มีคีย์บอร์ดใหม่ใช่
ใช่ก็คือแบบว่าใช้กับอันนี้ได้ก็คือสรุปถ้าซื้อทั้งหมดก็น่าจะเกือบแสนอยู่นะ
อ่า ใช่ เออ เราก็จะแล้วแต่การใช้งานแล้วกันอืม
ใช่ ใช่แล้วแต่การใช้งานแต่ว่าอย่างของฟังอะคือฟังก็มีเพราะว่าฟังรู้สึกว่าฟังก็เอามาใช้ในการทำงานด้วย
อืม
รู้สึกว่าเหมือนก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
ซึ่งในมุมของแบบเราก็รู้สึกว่าเออบางทีก็ใช้อันที่มันแบบสุดไปก่อน เออ แต่ว่าจริงๆ ถ้าใครไม่ได้แบบจะต้องสุดก็คิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นอาจจะจำเป็นสำหรับคนที่แบบ
ใช่ใช่
ใช้งานมันจริงๆอ่ะเป็น real user ที่แบบใช้มันคุ้มอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ฟังว่าจริงๆถ้าคนที่แบบใช้จริงๆก็แบบพวกตัดต่อหนักๆกราฟิกหนักๆอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกับโปร
อืม อืมอืม ใช่
นี่อย่างของฟังจริงๆโดยส่วนตัวก็จริงๆก็ใช้แอร์ก็พอแหละแต่อย่างที่บอกว่าหลายๆเรื่องเราก็อาจจะแบบเป็น
อืม
emotion ด้วย
อื
ชอบให้มันแบบไปสุดเราไปสุดเลยอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆถ้าถามว่าแบบการใช้งานจริงๆอ่ะเพราะว่าฟังอ่ะแอร์ก็พอ
ม ไปสุด เป็นสายไปสุด เห็นด้วย
นิสิตนักศึกษาหลายๆคนฟังว่าแอร์ก็พอใช่
กับอีกการพี่ว่าอาจจะเหมาะกับคนที่เตรียมจะใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของ Apple Intelligence
ใช่ใช่นี่ก็
อืม มา
คาดหวังรออยู่
เพราะว่า M4 อ่ะมันอัปเกรดพวกแบบ Neural Engine ซึ่งมันก็คือเป็นชิปที่ไว้ประมวลผลความแบบเป็น AI ได้แบบหนักหน่วงยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น
ใช
GPU ดีขึ้นอะไรเงี้ย
่
ก็ต้องลองดู
ใช่อีกหน่อยก็ไม่ต้องทำงานแล้วแบบทำงานสิมันก็ทำให้เลย
นะคะ ใช่เหรอ
ด้วย M
ไม่น่าใช่นะแบบเมื่อกี้
อืม
ราคาเป็นไงบ้างน้องฟรังอันนี้
ราคาใช่ไหมก็ สมกับความว่าโปรใช่เพราะว่าจริงๆตัว
อืม
ของโปรนะคะก็เริ่มต้นที่256กิกซึ่งถ้าสมมติว่า13นิ้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่
ค่ะ
52,900 บาท
อืม
นิดนึงแต่ว่าถ้า11นิ้วนะคะก็จะเริ่มต้นที่ 39,900 บาท
ซึ่งจริงๆมันคือ3ปลายก็คือ4นั่นแหละ <laughs> กับ5 ต้น
ใช่ก็คือ 4กับ 5ต้นก็หมื่นกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่นอกจากนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครแบบต้องการความจุที่เยอะขึ้นก็จะมี512กิก 1เท2เทอะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าใครที่ชอบเทนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ ก็เซไปทางนี้เลยค่ะ
<laughs> จบ
ถัดมาอีกอันที่ไม่พูดถึงไม่ได้ อันนี้หลายคนว้าวกว่าตัว iPad นะคะ ก็คือตัว Apple Pencil Pro
Apple Pencil Pro ที่นอกจาก
ทำ
Find My Apple Pencil Pro ได้แล้ว
ก็ยังทำได้อีกหลายอย่างนะคะปกติอะรุ่นเดิมอะพี่ก็ชอบแหละที่มันแบบ
ถูกต้อง
double click แล้วมันก็มีแบบขึ้นมาเป็นยางลบอะไรเงี้ย แต่นี้ก็คือเพิ่มอีกสามารถกดได้ squeeze ฟึบ นี่
ขึ้นเมนูเลยจ้า
นะคะ ไหนขยี้ซิอันนี้ทำอะไรได้บ้าง
แย่แล้วแป๊บนึง
เยอะ โอเค
มันจะเป็นเมนูซึ่งจริงๆแล้วอะแต่ละแอปมันก็จะขึ้นมาต่างกัน แต่อย่างอันนี้เป็นคือมันเป็น
ค่ะ
freeform มันคือเป็นแอปที่ฟรังใช้บ่อยในการที่ว่าแบบชอบจดต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบขึ้นมาเนี่ยมีเมนูก็มีขึ้นมาหมดเลยอะแบบสีอะไรต่างๆ ก็แบบเนี่ยเลือกได้ตืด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  ใช่ ก็คือแค่กดก็ขึ้นมามันก็ใช้งานสะดวกง่ายมากขึ้นแทนที่เราจะต้องแบบย้ายมือมาแบบข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเราสามารถตั้งได้ด้วยนะว่าเราอยากให้ squeeze แล้วขึ้นมาเป็นฟังก์ชันอะไรของแอปนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการเพิ่มความสะดวกแบบ
ใช่เป็นความเพิ่มความสะดวกจะได้ไม่ต้องแบบก็คือแบบใช้งานเขียนเขียนอยู่ก็แบบกดได้เลยอะไรอย่างงี้ซึ่งอันนี้เขาก็จะเรียกว่า squeeze button
แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยมันก็จะมี haptic feedback ด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ที่จะให้เราแบบทำอะไรมันก็ตอบสนองมันก็ได้ feel
่ กึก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 ใช
ก็จะได้ feel ดีกว่านะคะ
่
รวมไปถึงนี่มันมีสิ่งที่เรียกว่า barrel roll อันนี้เฟื่องรู้สึกว่ามันเหมาะกับอย่างที่ฟรังบอกว่า calligrapher นักออกแบบตัวอักษรนะคะ
calligrapher
คือมันแบบเราจ่อปุ๊บ มันก็จะบอกว่าองศาต่างๆของปากกา อย่างเช่นอันนี้มันจะเป็นแบบปากกาที่เหมือนปากกาหมึกซึมใช่ไหมคะ feel มันก็จะแบบเนี่ยลากไปตามเส้นต่างๆของปากกา มันก็จะได้แบบ
ก็จะมีลายเส้น
หลายๆเส้นอะไรเอ่ยได้นะคะ ก็จะสะดวกตรงนี้ในการวาดรูปค่ะ นี่นะคะ อย่างเช่นมันจะเป็นแบบ marker เราจ่อไปอย่างนี้ มันก็จะเห็นว่า อ๋อ องศาประมาณนี้ มันจะแบบเนี่ยไปใกล้มันจะแบบเป็นเส้นอย่างนี้นะ ลากก็จะรู้ก่อน บางทีไม่อยากทำแล้วลบ ทำแล้วลบใช่ปะแต่อย่างเงี้ยก็จะแบบ
ใช
หลากห่ลายลงน้ำหนักเอ่ยได้ ก็จะแบบเนี่ย feeling ดีนะ ขนาดไม่ใช่คนวาดรูปอะแต่อันนี้มันเป็นแบบจอ
เชื่อค่ะว่าไม่ได้วาดรูป ดูสิ
ก็คนเราไม่ต้องเก่งทุกอย่างหรอกค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บางชอบคือมันจะเห็นสีที่ผสมด้วยนะ อย่างแบบว่าแบบสีอันนี้คือสีเหลืองใช่ไหมเราติ๊กสีเหลืองแต่ว่า yellow อย่างสีเหลือง
Yellow เหรอ
yellow แต่ว่าหมายถึงว่าพอเราเอามาลงตรงสีน้ำเงินอ่ะมันก็จะแบบเห็นว่าแบบถ้าลงไปมันจะเป็นสีนี้นะอะไรเงี้ยมันผสมสีได้เนี่ยผสมสีเห็นปะผสมสี
นี
อะไรอย่างเงี้ย
่ เหมาะกับคนวาดรูปนะคะ
ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งที่เขาเปิดตัวมาพร้อมๆกันก็คือ Magic Keyboard พี่เฟื่อง นี
อั่นนี้มีความเป็นรุ่นใหม่
ใช
ใช้ได้เฉพาะ iPad Pro
่ ใช่ใช้ได้เฉพาะ iPad Pro
ขออนุญาต ใช่ อันนี้คือมี Magic Keyboard รุ่นเก่า ซึ่งรุ่นเก่าเนี้ยก็คืออันนี้คือ iPad Pro นะ รุ่นเดิม แต่ว่ามันนี้ Magic Keyboard รุ่นเก่าที่เขาเปิดมาแบบครั้งแรกที่มีความแบบคล้ายคลึงกับ
อ่าฮะ
MacBook อันเนี้ยจะไปใช้กับ iPad Air ได้
ใช
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือสวย
่ ราคาเท่ากันนะ แต่ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วคืออย่างที่เห็นก็คือฟังว่าคือ Magic Keyboard อันใหม่ก็คือสวยกว่าเยอะมากอะไรเงี้ยมันจะให้
จริงดู
feel เหมือนคล้ายๆ MacBook
ใช่ เหมือนมาก อันเนี้ยเป็นเหมือน
เหมือนเป็นอลูมิเนียม
ใช่ ได้อีก feel หนึ่ง
ใช่ แล้วก็trackpad ก็จะใหญ่กว่าเท่าที่ดูนะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน roll ข้างบน ซึ่งก็คือเหมือนคอมพิวเตอร์เลยเหมือน MacBook เลยอะว่าแบบปรับแสงไฟ ปรับเสียง ปรับอะไรได้ใน Magic Keyboard เลย
ซึ่งถ้าซื้ออันเนี้ยมันก็เหมือนกับการที่แบบฮัลโหลพร้อมจะเปลี่ยนร่างแปลงร่างเป็น MacBook เงี้ย <laughs> เวลาที่เราจะเอาiPad มาใส่ ซึ่งคล้ายมากนะ เป็นอะไรแบบนี้
ใช่ สวยมากฟังว่าสวยมาก ซึ่งค่าตัวน้องเนี่ย ตัว 13 นิ้วก็จะอยู่ที่ 13990 13,990 ค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้าสำหรับ
ค่ะ
11 นิ้วก็จะเบากว่านิดนึงก็จะเป็น 11,990 บาท
ก็นะคะ ถ้าอยากได้ก็ต้องเก็บตังค์นิดนึงค่ะ
ใช่ ก็เป็นการลงทุนไง เพราะว่าถ้าสมมติว่าใครได้ใช้อะไรเงี้ยมันก็โอเค
พูดเสมอนะคะว่าไม่มีอะไรแพงหากมันสามารถทำเงินให้เราได้ค่ะ
ใช่ เป็นความคุ้มค่ามากกว่าของแต่ละคน
เออ
ซึ่ง Magic Keyboard อันใหม่เนี่ยก็มี Haptic Feedback ด้วยเหมือนกันพี่เฟื่อง
นะคะ ก็พิมพ์ถนัดมือขึ้นนิดนึงนะ
ตอนนี้ก็นี่คือครบเซตเลยนะ แบบว่าทั้งแบบ iPad Pro 13 นิ้ว Apple Pencil Pro แล้วก็ Magic Keyboard
รวมแล้วราคาน่าจะประมาณ
ครบเซต
52,000 บวก 14,000 บวก 5,000
ก็ประมาณ 70,000 กว่า โอ้ก็รู้สึกว่าก็เอาเฉพาะ
ได้
part ที่เราได้ใช้
ใช่ค่ะ โดยสรุปนะคะนี่ก็เป็น iPad ทั้ง 2 รุ่นที่ก็สมกับการรอคอยสำหรับสาวก
ใช่
iPad ทั้งหลายที่รอเปิดตัวมานานมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันไปอย่างที่บอกวันนี้อาจจะไม่ได้แบบลงลึกอะไรมากนะคะ แต่เฟื่องเชื่อว่าพอ iPadOS 18 ออกมาใหม่เนี่ยมันจะแบบว้าวกว่านี้อีกเยอะๆ แล้วเดี๋ยวจะมาแบบลองหลายๆ อย่างเพิ่มเติมให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณน้องฟรังมากวันนี้
เย้ขอบคุณพี่เฟื่องเหมือนกันค่ะ
ที่มาจอยด้วยกันกับเรานะคะ ก็ใครชื่นชอบคอนเทนต์คู่กันก็บอกได้นะ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็บอกได้ไม่ชอบไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ได้ ไม่ชอบไม่ชอบก็ต้องบอกว่าชอบสิ
อ๋อใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลองให้ดูอยากรู้ถามมาและได้รีวิวค่ะ
Lda Review ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ช่อง Lda Review เดี๋ยวเขาจะมาเป็นสาวลดาได้อีกค่ะ ถ้ามีลูกค้า
เชิญ มาเลยค่ะเขาเปิดการ์ดไว้แล้วนะคะทุกคน
ถูกต้องค่ะ